เอาบนสูงเปล่าเร็วเอาเลยเอา
Go, you go check with
With the elephant.
Can
Can I smoke?
Yes, on elephant, no problem.
On elephant, no problem.
Yeah, but take care the wife.
Yeah, I will take
care. See the life or not? I don't know.
Oh, she's like
ได้ไหม มา โอ้อะไรแล้ว มามาอันดามา แจบมือแล้วแจบลงแจบลงแจบดีๆอันดาแจบดีๆแจบเร็วเอาลง ลงลง อันดาลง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 แจบลงแจบดีๆอันดาไหมแจบดีๆ รับลง รับลงเร็ว รับดีๆแจบเลยเออรับเลยรับรับเลยรับลงรับลงเลยรับลงรับลงดีรับลงรับลงไปเออ มันเอาเอ๊ะ รับดีๆรับดีๆรับลงมา รับลงรับลงรับเลย รับเร็ว เอาเร็ว
เออ
อีกแล้ว
เอา ก็ไม่ลาบรรดาอย่ามาเล่น
รับเลยรับเลยรับเลยรับลงมารับลง ได้รับลง รับลงเร็ว เอา มา รับบนสุบน มา มา เออไอ้บนจังกันคือห้องมานี่มามามา มา มาตามมวย ตามบน มา ตามบน บนสูงบนเร็วมาเร็ว ตามมวย อันดา อันดามา ตามมวย มานี่มา มา ตามบน ไป ตามบน
แดดร้อนมากเลยนะคะตอนนี้
บน ตามบนสุบนตามบนสุบน ตามบนสุบน เอามวยครับ บนสูง บนสูง บนมวยยกสูง เอาเปล่าเร็ว เอามวยเอาดิถอยเอา ถอยถอย เอาเปล่าดิตามเพศเพศเพศเอามวย เออ ถอย ถอย โอ้ยมุ้ย มามันมา ได้มา ได้มา ได้มา
อาบน้ำเสร็จก็ทำความสะอาดนะคะ ตัวเล็กเนาะ เชิญมาเที่ยวภูเก็ตได้นะคะ ที่ปางของเรานะคะ พระใหญ่ช้างไทย มีนั่งช้างนะคะ อยู่ที่นี่ มีนั่งช้าง มี ATV อะไรอันดาอะไรอันดาอะไรอะไรฮะ ค่ะเข้าไปข้างในได้เลยค่ะ นำโชคไปแล้วจนคิวพี่นำโชคไปแล้วนะคะอันนี้คุณยายทองจานกินหญ้า ยายทองจานก็กินยางอร่อยนะคะดู ก็จะทำงานแล้วนะคะ เราก็ไม่อดนะคะ เราไม่ได้ทำงานใช้งานหนักเกินไปนะคะ กินด้วยทำงานด้วยนะคะ เราก็มีเวลาพักนะคะ ตอนนี้ ก็จะเป็นคิวนะคะ สลับคิวกันนะคะ เชิญคุณแม่มาได้เลยนะคะ เรามี ATV ด้วยนะคะ มาเที่ยวได้เลย ขี่ ATV ขึ้นพระใหญ่ นั่งช้างชมวิวกันนะคะ อยู่ที่นี่ เห็นวิวทะเล เห็นวิวพระใหญ่นะคะ ขี่ช้างที่นี่นะคะ ยังไม่ถึงคิวก็จอดรอ อันนั้นก็ น้องใบเฟิร์นนะคะ หรือชื่อที่พี่เขาเรียกลิลลี่นะคะนู่นค่ะ น้องกันดาของเรานะคะไปยืน เรากินกล้วยสบายเลยนะคะตอนนี้อาบน้ำเสร็จแล้ว
One two one two three โอ้มันบอก โอเค
อย่าลืมนะคะเป็นกำลังใจช่องของเราด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ
Thank you นะ thank you ครับ ครับด้วย อันดาด้วย บอสบอน
เดี๋ยวก็ปอกเปลือกนะคะไม่กินเปลือกกล้วยนะคะตอนนี้
มันยัง อันดาไปโพสอันดาโพสสมายแล้วอันดาบอสบอนอันดา แล้วบัตรอันดา เดินสูงเร็ว
นี่นะคะโอ้ย
ยกลง
ก็คุยกันใหญ่เลยนะคะฝรั่งเขาก็บอกว่าอุ้ยปอกเปลือกกล้วยเป็นด้วย
โพสสมายอันดาสมายดีๆบอสบอนสมาย บอสบอนอันดาเร็ว 1 2 3 มวยมวยอันดามวยเว้ยเว้ย
One more, one more.
ได้มวย มา
มาเที่ยวนะคะนี่ค่ะขี่ช้างแล้วก็ได้มาให้อาหารน้องช้างนะคะแล้วก็
เป็นแฮนครับมาไหม แขนไหม
มาชมวิวนะคะหลายอย่างเลย
Come on เอาแล้ว thank you ครับอันดาครับด้วยอันดาขอบคุณครับด้วย
กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจช่องของเราด้วยนะคะ
อันดา ดูถามอันดาครับด้วย อันดาครับ ผมทำอะไรนะครับ สวัสดีครับด้วย